ตี ป๊าป๊าไหลแล้ว อันนี้ขั้นนะ เกียว ขั้นติดตีเซ็งนะ สวัสดีค่ะ เอาบรรยากาศยามเย็นๆกลางคืนมาให้ชมค่ะ สมอมาลูกก็วิ่งตามมา บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ
Mommy,
หืม มามิเกียเกียซี่มิเกียเอานี่ ลูกวิ่งตามมาถามว่าแม่จะไปไหน <laughs> ไม่ไปไหนหรอก <laughs> สวัสดีค่ะนอนนอนฮัลโหล everybody นะคะ พอดีว่ามันอากาศเย็นๆน่ะ มีฝนเหมือนฝนปล่อยๆด้วยแหละพี่จรันสวัสดีค่ะ คิดถึงอ่ะ เห็นไหมตะกี้กินไปแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย steamboat <laughs> กินเสร็จแล้วก็เลยแบบว่าเดินให้มันย่อยหน่อยนึงเดี๋ยวก็ขึ้นไปนอนละ เย็นน่ะ มันหนาวแล้วก็มันเหมือนคล้ายๆฝนน่ะ มันมีฝนน่ะ นะคะ คือว่าทุกทีมา เราก็ไปหาเลาะกินไกลๆหน่อยนะ แต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรให้ดูหรอก แค่มันมีอากาศเย็นมันเหมือนแบบว่าบ้านเราเฉยๆ ก็เลยมานะ เหมือนกับการมารับอากาศบริสุทธิ์นะคะ เอ้ย เย็นเย็น สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พาดูบรรยากาศรอบๆยามค่ำคืนค่ะ ที่คาเมรอนไอแลนด์นะคะ ก็เป็นประมาณอย่างนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ที่ประเทศมาเลเซีย อะไรอ่ะ top up <laughs> top up มามิซี่มิงเกียวนี่ ฮัลโหล ฮัลโหล everybody นะคะ สิ โอ้ หนาว หนาวหนาว <laughs> ไม่อยากลงมาด้วย ฮัลโหล sweet ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เต้นให้ดูว่าเต้นอะไรกลางคืนเนี่ย <laughs> พาซาลายา ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> อุ้ยฝนลงแล้วอ่ะ หนาวแน่ๆคืนนี้ very cool <sighs> หนาวค่ะ นึกถึงบ้านเลยทีเนี้ยโอ้พี่จรันทิ้งกันไปแล้วเหรอพี่จรันเนี่ยเออบอกให้ไปนอนไปนอนแล้วก็ทิ้งเราเฉยเลย funny ใช่ไหม <laughs> very funny อ่ะ dancing very funny <laughs> เอาเอา เอาเอา เอ้ย อะไรเนี่ย มาเต้นโชว์ซะแล้ว
อาจารย์อา
โอ้ ปากโก ฮ่าฮ่าฮ่า thank you นะ everybody นะ everybody นะ โอ้โห แบบว่าตั้งชื่อนี้แล้วก็ทำให้เหมือนกับ มีทุกๆคนมาดูกันเยอะแยะมากเลยนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ พอดีช่องเราก็มันเป็น แม่บ้านเนาะ มันมีแต่เด็กเนาะไม่มีอะไรน่าสนใจมากนะคะ ก็ นานๆก็พาเที่ยวแบบนี้ นานๆครั้งนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะคะ Yes ดูอาหาร ให้ ครับก่อนครับก่อน ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Relax relax เอา เอา สนุกอ่ะ เออ เอา วันเด็กนะคะ วันเด็กพาเด็กๆมาสนุกสนาน Hi Hi มีอะไรในกระเป๋าไม่มีอะไรเลย เอา นอนนอนตาจรันกันเลยจุกรู นัดครับสวัสดี สวัสดีครับ สบายดีไหมอ่ะ คิดถึงจังเลยเนี่ย สบายดีไหมครับผม เย็นอ่ะ คือคืนนี้นะต้องนอนหนาวแน่เลยนะ เพราะว่าลูกอ้วกใส่ เสื้ออ้วกใส่เสื้อกันหนาวหมดเลยนะเนี่ย สบายดีครับนะ Good นะ <laughs> Good Good evening อ่ะ Good evening อ่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า ขึ้นไปแล้ว <laughs> ขึ้นไปนอนกันแล้วนุ่น <laughs> แต่เรายัง อันนี้อยู่ เฮ้ยหนาว สบายดีกันยังกินข้าวกันยัง เออ สบายดีกันยังพะนะ I love you <laughs> มามาโอ้ย I love you มามา สวัสดียามค่ำคืนนะคะ <laughs> พามาคุยยามเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ มาชมบรรยากาศอากาศเย็นๆ แล้วเล่นอะไรกันนะคะโอ้โหปักปัก <laughs> ดูนะ ดูนะ <laughs> เอาสนุกกันใหญ่เลยเอา <laughs> ขี้ไหลแล้ว อีนับแล้ว เอา เอา <laughs> ตอนนี้ผมเป็นพลขับรถทหารแล้วครับ ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะน็อต <laughs> ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะที่มา สวัสดีพี่ใบ สวัสดีค่ะ <laughs> รอบวงค่ะ สวัสดีค่ะ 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 หนาวอ่ะ <laughs> คือว่าไม่ได้มากลับไทยไง ไม่ได้เจออากาศหนาวมานานมากแล้วไง <laughs> นานๆก็มาที่นี่ทีนึงโยเชอร์ลูกโยเชอร์ นานๆก็ขึ้นมาตรงนี้อ่ะ มันก็หนาวอากาศเย็นเหมือนบ้านเราดีนะ นานๆมาทีนะครับ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> พี่ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพิ่งจะมาไลฟ์ช่วงนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว แล้วทีนี้ก็เลยเออไลฟ์สักหน่อยดีกว่าเนาะ เปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยอะค่ะ ที่ซีทีสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้ยคิดถึงจังเลยเนี่ย อุ้ยปังมากเลยนะครับ ช่องอ่ะ รู้สึกว่าปังนะเข้าไปดูอยู่นะ ใช่ไหมปังอยู่นะ คนดูเยอะอยู่นะ ลงคลิปเกี่ยวอะไรแล้วนะ ลืม <laughs> ไปดูอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ดูนะ เออ <laughs> จะไปเดินก็ไม่ได้อ่ะ เรามันมีเด็กอ่ะ เพราะว่ามันต้องดูเด็กอ่ะ มันลำบากนิดนึงอ่ะ ซีทีสวัสดีครับพี่รัก สู้คลิปพี่รักไม่ได้หรอก <laughs> พี่ลบออกหมดแล้วอ่ะ เสียดายพอลบไปแล้วเสียดายลบทำไมเนี่ย <laughs> พลั้งมือ คือไปศึกษาในการกู้คลิปคืนมาอยู่ YouTube เขาก็มีสอนอยู่เนาะแล้วก็จะกดกู้มาก็เลยว่าเออช่างมันเถอะลบไปแล้วก็ลบไปเถอะเนาะแล้วก็เราก็ไม่ได้หวงเนาะก็เลยว่าเออแบบว่าไม่ได้ห่วงว่า เออเราจะต้องมีคลิปแบบปังๆหรือคลิปมียอดคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลบออกก็ลบออกไปแล้วช่างมันเถอะ แต่ว่า YouTube มันมีอีเมลให้ส่งขอไปกู้คืนได้ไง แต่ก็ช่างมันเถอะ เราก็สไตล์บ้านๆเราไปก่อน <laughs> อุ้ยไม่ได้มโนนะพี่ใครบอกว่ามโนนะเราไม่ได้มโนนะเราเป็นข่าวจริงนะข่าวจริงนะเราจะไปมโนทำไมล่ะ <laughs> เออ
You look like a daddy.
ข่าวจริงเรื่องจริงข่าวมาจากไอ้นี่จริงเนาะเราก็
Wait,
ลบ <laughs> ดูลูก ข่าวไอเราลงเราก็ลงข่าวจริงเหรอเนาะเราจะไปมโนทำไมล่ะ
Mommy, look,
ใช่ไหม
Mommy.
เออ เพียงแต่ว่าคนดูเยอะคนมันก็จับตาดูเยอะไงเราก็ลบออกมั่งไงคลิป <laughs> ลบทำไมเนี่ยเสียดายจังเลยเนี่ย
Your mom,
จะกู้คืนอยู่
mom,
<laughs> อ๋ออู้โอเค เนี่ยเรามันมีเด็กไงมันห่วงเด็กไงเห็นไหมเวลาเราจะชวนคุยหรือว่านั่งแบบว่าโอ้แบบว่า มาคุยข่าวแบบเหมือนบางช่องที่เขาทำมันก็ไม่ได้ไง ต้องดูด้วยเห็นไหมเนี่ยหนึ่งหนอสองหนอสามหนอ <laughs> พอมานั่งคุยทีเด็กเข้ามาในกล้องหมดเลยอย่างเงี้ยแล้ว ก็อย่างว่าแหละกฎ YouTube เขาก็ไม่ให้มีเด็กเนาะ มันไม่ให้มีเด็กแบบว่าเยอะอ่ะคือมันจะ ไม่ดีไงก็เลย เอา ผ่านเหรอรักกู้คืนก็ใช่มันมีให้กู้คืนอยู่นะ หนูทำไปแล้วหนูดูแล้วเมื่อคืนนี่มันมีนะมันมีช่องอีเมลให้เรากู้คืนนะแต่ว่า ก็เลยเออไม่กู้ดีกว่า <laughs> ช่างมันเถอะเราไม่ได้เอาแบบว่าวิวหลักล้านมาโชว์ให้เขาดูว่าเรามีวิวคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยลบออกไปเถอะช่างมันเถอะ เออพอเราลงไปมีคนดูเยอะเอาตามกระแสอีกคนก็หันมาลงเหมือนกับเราอีกอะ <laughs> YouTube กลายเป็นบอกว่าอะไรอะ เหมือนคลิปซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาคลิปซ้ำซ้อนอะลงกันเต็มเลยเอา <laughs> แล้วเขาก็ไปดัดแปลงจากที่เรา ไอ้นี่มาอีกใช่ไหมมันก็ไม่ดีอ่ะเอาไปดัดแปลงกันเพิ่มเติมอ่ะกลายเป็นมั่วไปหมดเลยใช่ไหมล่ะ เออ เราก็ไม่ได้เอาไปมั่วนะก็มันมีคนมั่วมามันก็มั่วไป <laughs> นั่นแหละก็ยังว่าแหละใครก็อยากได้ยอดวิวอ่ะเราก็เลยลบออกไปไม่เสียดายทำไมอ่ะเราไม่ได้อยากได้อ่ะมันมีคนมาดูเนาะ
Mommy, Mommy,
อืม
chị ai hở ọt chạy
ได้ไหม
hở
อย่าพูดเลยครับเดี๋ย
lại hở chào.
วมาปิดช่อง <laughs> พี่สวัสดีค่ะ
Mommy, chị ai hở, chị ai hở
เออเออ
lại hở chào,
ครับผม
hở chào,
ไม่หรอกเราลบคลิปที่แบบ
hở chào, hở chào, hở chào,
ว่า ช่องเราก็ลบออกไปเยอะมากอะไรอย่างนี้ไง เราก็เสียดายอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้
Mommy, chị ai hở
มันคลิปมาเราก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรอ่ะแต่เราก็ลบออกไปเนาะเพราะว่า
lại hở chào.
คนมันดูเยอะ <laughs> คนดูเยอะแล้วคนมันก็อยากได้มั่งอะไรเงี้ย
Mommy, chị ai hở lại hở chào.
เออ เออเนาะเนี่ย สวัสดีค่ะต้นคนดัง <laughs> ต้น <laughs> ต้นมาแล้วเหรออีต้น คิดถึงนะ คิดถึงเพื่อนไง <laughs> คิดถึงเพื่อนนะเนี่ยเห็นไหมมันไลฟ์มันก็อยู่ไม่ได้ไม่นานมันมีเด็กไงเขาอุ้มไปละ ปกติเขาไม่ช่วยดูนะเราต้องไลฟ์อย่างเงี้ยเขาไม่ช่วยดูนะ พอดีโวยวายเข้าไป <laughs> ไลฟ์ของ <laughs> โวยวายเข้าไป <laughs> เขาก็เลยยอมดูลูกให้เดี๋ยวนี้เลยยอมพามาเที่ยว เออ <laughs> พี่เสิร์ช ไม่ยอมขึ้นไป <laughs> ไม่เนี่ยก็ไม่ยอมไปด้วยกับคนอื่นเนี่ยอยากอยู่กับเราอย่างเงี้ย เด็กอ่ะ เออ พี่ใบหวัดดี ผมลบไป10คลิปครับ เพราะคลิปกระแสนี่นะครับ เอาไหม ก็ใช่ไงตอนนี้เราทำมันไม่มีคนลงเนาะแต่พอเห็นเรามันเป็นนะนี่แล้วเขาก็กลายเป็นกระแสตามเราเอ้าแล้วพากันไปดัดแปลงเปลี่ยนเอาไปอย่างอื่นซะอย่างเงี้ย เราก็เอา เราก็ไม่ได้ลงอะไรที่มันไปอย่างงู้นเขาก็ลงไปนู่น <laughs> มันไปไกลไง กระแสมันไปไกลไง ก็เลยเบื่อตรงนี้แหละ ลบออกไปเลย พี่หญิงใหญ่หิมะตกที่101แห่งบ่อเนี่ยนี่ก็ฝนมันปล่อยๆอ่ะ ทักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี5คน อากาศเย็นเย็น <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาคุยค่ะ <laughs> เขารอเราไม่ไหวเขาขึ้นบ้านกันเลยเห็นไหม เราก็แบบนานๆก็อยากคุยกับเพื่อนเนาะ เนี่ยฝนมันก็ลงปล่อยๆอ่ะหิมะไม่มีอย่างอื่นเอาบอไป <laughs> โอ้ย หนาวหนาวลงนอนดึกดึก <laughs> พี่ออย มาแล้ว พี่ออยมาแล้ว สวัสดีจ้า ผ่านมาได้ด้วยดีตอนนี้โล่งอกแล้วครับใช่ไหมพรุ่งนี้ช้อปปิ้งพรุ่งนี้ช้อปปิ้งพรุ่งนี้หนูลงไปแล้วไม่ซื้ออะไรอ่ะเงินไม่มี <laughs> ดีด้วยนะครับ TC เดี๋ยวพี่แวะเข้าไปหา TC Story เนี่ยเคยแวะเข้าไปดูอยู่นะก็ปังอยู่เนาะ พี่เอ เนาะพี่เอก็รีบๆปังๆนะคะโอโมโอโม <laughs> พี่ออยออยไม้กอดแน่ใช่พี่ออยมาแล้ว <laughs> พี่ออยก็ช่องใหญ่แล้ว <laughs> สูสีเรารอไปพร้อมกันพี่อ้วนสวัสดีพี่อ้วนสวัสดีคิดถึงจังเลยเนี่ย คิดถึงเพื่อนจังเลยเนี่ย <laughs> เอาสตอมาจิ้มนมสิใช่ไหมโอ้ยก็หนูก็ว่าจะซื้อก็รอว่าจะซื้อพรุ่งนี้แล้วก็จะเอาต้นอะไรต้นไม้ไปปลูกด้วยแหละพอดีไปหาที่แกงมันไม่มี <laughs> บ่นไปวันก่อนแม่บ่นให้ผัวบ่นไปบ่นมา มันเลยบอกว่างั้นพาไปเที่ยวดีกว่า เห็นเราบ่นเนี้ยต้องบ่นมัน แล้วมันก็บอกมันชอบคนบ่น <laughs> พอเราบ่นปุ๊บเนี่ยมันต้องกระเตื้องไง ถ้าเราไม่บ่นมันไม่กระเตื้องไง ช่องบ่ใหญ่เด้ออย่างอื่นใหญ่กว่านะ <laughs> ต้น อะไรใหญ่อะพี่ออยอะไรใหญ่ <laughs> อะไรใหญ่เอามาให้หนูดูหน่อย พี่ใบมีอะไรคะ <laughs> ขอตัวก่อนครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนเก่าๆครับ ซับมากเลยสุดยอดครับใช่ไหมพี่อ้วนรีบตามมานะ ลูกตามมานั่นเห็นไหมไหน โอเค โอเค <laughs> ลูกเอากุญแจมาให้ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอเค โอเค คิดถึงโอโม่ <laughs> ปะปะปะ ขึ้น บ้าน ละลูกมาตาม <laughs> เดี๋ยวก็ลงแล้วเนี่ย คิดถึงโอโม่เพื่อนเก่า สวัสดีทุกคนค่ะถึงทุกคนนะ ได้ หนาว กินข้าวกันหรือยัง ไม่ได้ลงคลิปเลยรู้ไหมคนหายอ่ะ ซับหาย <laughs> เขาเห็นเราไลฟ์แบบส่วนตัวไง ซับมันก็เลยหายไปแล้วเนี่ย ซับเริ่มหายแล้ว อาบน้ำเผื่อเนี่ยอุ้ยหนาว <laughs> หนาว ในห้องพัก <laughs> ในห้องพัก มันเป็นห้องรวมนะ มันเป็น แบบว่าพักรวมกันน่ะ แล้วก็ใช้ห้องน้ำรวมกันนะ ห้องซักผ้า <laughs> นอนแค่คืนเดียว
Jingle bell, jingle bell,
โอ้ Jingle Bell
all well. They are na always
ใจดำหลายอ้อยเอ้ย <laughs> บอกห้ามคิดถึงพี่ใบ เป็นพักรวมนะคะ ห้องรวม อุ้ยเขามีกล้อง
Mommy,
มีอะไรกล้อง <laughs> ไอเราก็ถ่ายเขาก็ดูในกล้อง <laughs> เขาดูอยู่ข้างล่าง <laughs> ไปไปเดินไป ไปก่อนครับค่ะ bye bye bye
Bye bye.
ไป
Jingle bell.
อะไรอ่ะพกแถวไหน อ๋อพักแถวไหน ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มีรหัสไวไฟโอ้มีไวไฟ กอกกอกกอก เมนี่
Ah!
ตึงตึงตึงมา พรุ่งนี้ส่งช่องแล้วนะโอโมโอขอให้ผ่าน สวัสดีค่ะหนุ่มบ้านนาสวัสดีค่ะ บ้านห้องพักห้องพักอุ้ยมีลิขสิทธิ์ไหมอ่ะกวนเซงกวนทีวีของมามิเซงไล่ลูกปิดทีวีก่อน
Always.
<laughs> กวนทีวีเซง เออเออสโลกับเอส รอดูคลิปผมด้วยนะครับพี่รักกำลังลงโอเค แถวหม้อไฟอ๋อใช่ใช่แถวหม้อไฟแถวหม้อไฟ แถวหม้อไฟนี่แหละหนุ่มบ้านนาสวัสดีจ้าเอ้ยชื่อเนี่ยหนุ่มบ้านนาหาเรื่อง <laughs> ชื่อนี้น่าหาเรื่องมากเลยนะ แต่หาเรื่องลงหาเรื่องลง จีแต่งเกี่ยวถ้ามีนะจีแต่ง โบโบโบ ปิงช่างอ่ะ ปิงช่างพี่ออยปิงช่าง จ้าอวยพรให้ผ่านเด้อขอให้ผ่านจ้าพี่ใบ ขอให้ผ่านค่ะสวัสดี8คนค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะโอ้อีก1 นาทีไปแล้ว <laughs> เตรียมตัวนอนแล้วนะเตรียมตัวนอนแล้ว ผ่าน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 อยู่แล้วผ่านอยู่แล้ว <laughs> ผ่านอยู่แล้วไอ้ปองงอมจ้าเจ้าก็ห้าอย่างก็ไอ้ปอง งอมหาเจ้าก็อ๋องอมหาเจ้าไอ้ปองตีนี่ อ๋อไอ้ปองมาจ้า <laughs> หญิงใหญ่เสิร์ชสีไปใส่เราไปแล้วแกบอกว่าอ๋อผ่านนี่ไง หญิงใหญ่เสิร์ชสีเขาช่องนู้นน่ะหนูก็บ้าเป็นลบช่องเล็กออกเฉยเลย <laughs> ลบออกสรุปว่าโดนมันก็คือสร้างรายได้ไม่ได้ สมน้ำหน้าตัวเองไหมล่ะลบทำไมอ่ะเออลบทำไมก็ไม่รู้บ้าแล้วเลยหน้าผากร้านโชว์เท่าไหร่อ่ะ <laughs> โอ้ย พี่เสิร์ชอะไรอ่ะ ปังปุเออพี่เสิร์ชปังพี่เสิร์ชปังเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เสิร์ชปังอยู่นะ ปังอยู่ช่องนึงแกเอาช่องเล็กมาโชว์บอกเนี่ย คนดูหลักน้อยป่ะนะพอเราไปดูช่องแกโอ้โห <laughs> สวัสดีค่ะคุณอุทิศอุ้ยคิดถึงจังเลยเนี่ยไม่ได้เจอคุณอุทิศตั้งนานน่ะอุ้ยพอไลฟ์ไปนานๆเพื่อนเก่ามันแวะมามันคิดถึง <laughs> ครับ
จอมเจ๊มาจนกี่วันปลอก
กันหยงแพ้กันอีแสงลูก คำละพิมพ์พิษละเนอะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีปีใหม่ค่ะคิดถึงกินข้าวแรงแล้วกะออยป่ะนะ ปังคลิปเดียวที่ไหนปังช่องก็ใหญ่แล้วนะอุ้ยพี่ใบก็20,000กว่าแล้วเนาะไปดูวันนี้อุ้ย20,000กว่าแล้วไม่ได้ไปดูแกเลยเข้าก่อนเห็นยังหมื่นกว่าอยู่นี่20,000กว่าแล้วอ่ะอุ้ยเร็วเร็วเร็วพี่ช้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพิ่งกินอิ่มมาจะขึ้นนอนแล้วนะเลยมานั่งไลฟ์พะนะ หนุ่มบ้านนานะคะ จากพี่ใบนะ <laughs> เออนึกว่าจะไม่มีเพื่อนคุยก็มีเพื่อนคุยอยู่เนาะก็คิดว่าไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วคิดว่าเพื่อนไม่มีมัน <laughs> แล้วมีอยู่ อุ้ยใจชื้นนะทีนี้นะพี่ใบก็ต้องไลฟ์ด้วยนะทีนี้นะรู้ไหมพี่ออยก็ต้องไลฟ์ด้วยนะเนี่ย พี่อ้วนก็ยังสวยเหมือนเดิม <laughs> ขอบคุณค่ะ เออต้องไลฟ์ด้วยนะเดี๋ยวนี้นะไม่ไลฟ์ไม่ได้นะพี่บอยออยกระปังค่ะ ปังแต่เสียงปัง พี่ออยปังอยู่เด้พี่ออย พี่ออยแค่สลับข่าวถ้าไม่สลับแกก็ปังไปถึงไหนแล้วพี่ออยอ่ะ เออ สลับข่าวเลยสยบลงเลย <laughs> ไม่เห็นน้องช่องน้องมนนี่เหรอมนนี่โคตรจะปังเลยเนาะมนนี่เนาะคลิปคนดูเยอะมากเลย หนูมีแต่ sub อ่ะ <laughs> หนูมีแต่ sub <laughs> หนุ่มบ้านนาสวัสดีนะคะ จากพี่ช้างค่ะ สวัสดี7คนค่ะ ไปนอนกันปะแยกย้ายไปนอนเถอะ <laughs> 22 นาทีแล้วอ่ะ พี่ใบสวัสดีครับนะคะ จากหนุ่มบ้านนาค่ะ ไปนอนเนาะแยกย้ายไปนอนเถอะปะพรุ่งนี้พี่เสิร์ชแกจะได้ไปฉลองเนาะนี่พรุ่งนี้ เสียงมันดังกว่าช่องไงพี่ใบ <laughs> bye bye เนาะ ไหนจะหาที่วางพะนะจะสวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนพะนะมาหาที่วางบ่มีกันเอออ่ะ อ่ะบ่วางก็ไว้มือเดียวนี่เนาะ เต้งสวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ลง โอเคหายไวๆนะครับน้องเต้ง พี่ปังปุริเย่อ่ะพรุ่งนี้เนี่ยไปฉลองให้พี่ใบนะพรุ่งนี้เดี๋ยวแวะไปดูนะคะ ไปละวันนี้ไปนอนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย